เปิดโพสต์สุดท้ายน้องนุ่นจัดงานวันเกิดให้ศิริชัยผัวโหดก่อนโดนฆ่า เปิดโพสต์สุดท้ายน้องนุ่นจัดงานวันเกิดให้ศิริชัยผัวโหดก่อนโดนฆ่าสุขสันต์วันเกิดที่รักเป็นแฟนที่น่ารักของเขาแบบนี้ตลอดไปนะ จากกรณีนางสาวชลดามุทุรงค์หรือน้องนุ่นอายุ 27 ปีหายตัวไปอย่างเป็นปริศนาภายหลังลงจากรถของสามีเวลาประมาณ 3 นาฬิกาของวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากกลับมาจากฉลองวันเกิดของสามีซึ่งทางกลุ่มเพื่อนได้พากันโพสต์ตามหาแต่ยังไร้วี่แวว ต่อมาทีมข่าวอมรินทร์ทีวีคุณเนมพานุพงศ์สุรภาพไปเจอโครงกระดูกถูกเผาอำพรางในป่าพื้นที่ตหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีซึ่งโครงกระดูกมีสร้อยข้อมือคล้ายกับที่น้องนุ่นใส่ในวันที่หายตัว กระทั่งต่อมาตำรวจได้รวบตัวนายศิริชัยสามีน้องนุ่นที่บ้านพักก่อนจะเปิดปากสารภาพว่าลงมือทำร้ายเมียจนเสียชีวิตตามที่มีการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 67 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการตรวจสอบ Facebook ส่วนตัวของน้องนุ่นพบโพสต์ล่าสุดของน้องนุ่นที่โพสต์รูปครอบครัวและอวยพรวันเกิดนายศิริชัยสามีเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีข้อความระบุว่าสุขสันต์วันเกิดนะที่รักเป็นแฟนที่น่ารักของเขาแบบนี้ตลอดไปนะร่ำรวยร่ำรวยการงานราบรื่นสมหวังทุกปรารถนานะ พร้อมกันนี้ยังได้โพสต์คลิปลงรีสเป็นภาพงานวันเกิดนายศิริชัยพร้อมเพลง Happy Birthday แคปชั่นระบุว่าขอบคุณทุกคนที่มาทานข้าววันเกิดพี่ทอยด้วยกันนะคะรักนะไว้เจอกันใหม่นะคะ ก่อนที่น้องนุ่นจะถูกนายศิริชัยทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตในวันดังกล่าวและนำร่างไปเผาเพื่ออำพรางศพที่จังหวัดปราจีนบุรี ปุ้มปุ้ยพันธิพาเผยถึงเพื่อนสนิทไอซ์ปรีชญาชีวิตเหมือนละครปลาบู่ทอง จากกรณีนางเอกสาวไอซ์ปรีชญาออกมาโพสต์ IG Story ระบายความในใจถึงคนรักและครอบครัวตัดพ้อชีวิตล่าสุดปุ้มปุ้ยพันธิพาเพื่อนสนิทในวงการได้ออกมาเผยว่าชีวิตไอซ์เหมือนนางเอกละครไทย feel แม่ปลาบู่ทอง ล่าสุดปุ้มปุ้ยพันธิพาเผยในรายการทัวร์มาลง ว่า ไอซ์ต่อสู้กับโรคซึมเศร้ามานานหลายปีปุ้ยกับไอซ์เป็นเพื่อนกันและเจ้าตัวมีการพูดคุยกันกับเพื่อนหลายรอบแล้วเรื่องอาการป่วยของไอซ์การรักษาอาการโรคซึมเศร้าที่เจ้าตัวเป็นอยู่หลายปีไอซ์ตริงอเขาเหมือนนางเอกละครไทยนะคะ feel แม่ปลาบู่ทองเขามีภาระครอบครับว่าหลายๆอย่างเลยรวมไปถึงก่อนหน้านี้มีอุบัติเหตุหลับในจนรถคว่ำจนเขาต้องไปศัลยกรรมจมูกเรื่องยาไซยาไนด์แม่ป่วยมะเร็งพ่อผ่าตัดหัวใจเจ้าตัวโดนหามเข้าห้อง ICU คือเพื่อนเจอมาเยอะมากๆค่ะ ด้านพอพานชอช้างรอเรือทันทคาตอานนท์เผยว่าพ่อแม่ไออาจจะคิดว่าไอมีเงินแต่จริงๆไอกำลังเครียดอยู่ ขณะที่ปุ้มปุ้ยพันธิพาเล่าต่อว่าก็มีทักคุยแต่ไม่ใช่สตอรี่ล่าสุดนี้นะเคย DM ทักไปก่อนที่จะมีเรื่องนี้นะว่าโอเคไหมเขาออกมาตัดพ้อบ่อยเขาบอกก็มีระหองระแหงกับแฟนเขาเราก็ทักไปว่าโอเคไหมเพราะว่าไอปุ้ยรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะต้องการความรักจากคนที่เป็นแฟนความอบอุ่นอยากให้คนมาเติมเต็มอะไรตรงนี้เราก็เป็นกำลังใจให้เขาก็นอยปุ้ยเลยบอกว่าถ้ามีความสุขกับตัวเองได้โฟกัสที่ตัวเองอย่างอื่นช่างแม่เอ็กไปก่อนเรารู้ว่าคนป่วยบางทีเราต้องระวังคำพูดด้วย